นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
นะครับ วันนี้เราขึ้นหัวข้อเรื่องอักษรอะไร
อักษร
จากสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอักษรสามหมู่ไตรยางศ์จำได้ไหม
ครับ
มีอักษรสามหมู่มีอักษร
กา
สูง
สูง กลาง
ต่ำ สูงมีอะไรบ้างสูง
สูงมีไก่
ไม่ใช่ทางกลาง ผี
ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาหารขวด
กลางกลาง
กลาง
งูเอ้ยไม่ใช่ไก่
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนผาอก
ต่ำต่ำอะไรอยู่ใต้ต่ำงูอยู่ที่ไหน ต่ำใช่ไหมงูอยู่ใต้งูใหญ่
นอนอยู่นะริมวัดโมลีโลกพ่อค้า
ฟันทองซื้อ
ช้าง
เยี่ยมนะครับใครตอบได้เรื่องละ5 คะแนนเพราะนั้นเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเราจบไปแล้วเรื่องอักษรสามหมู่ทีนี้ต่อจากอักษรสามหมู่ก็จะมาสู่อักษรนำซึ่งอักษรนำคือพยัญชนะที่วางไว้ตรงข้างหน้า และมีตัวอื่นมาตาม และให้ออกเสียงคล้ายกับออกเสียงตามพยัญชนะตัวนำนะครับยกตัวอย่างเช่น อักษรนำที่มีหอนำอาจจะมีอักษรหอนำหอนำต่างหอพยัญชนะต่างๆอนำแล้วก็อักษรสูงนำต่ำเดียวอักษรสูงนำต่ำคู่แต่ทีนี้วันนี้คุณจะเริ่มจากอักษรตัวที่มีหอนำก่อนหอนำเคยเจอไหมอักษรมีตัวหอหีบนำพยัญชนะยกตัวอย่างเช่นหอนำงอใครนึกออกบ้างคำที่มีหอนำงอ
งอ
งอ งอหมายถึงอะไรงอ
โง่
งอหมายถึงอะไรคำว่างอหมายถึงอะไร
ไง
งอหมายถึงเข้าไปแล้วไปขอเขาแล้วเขาไม่ให้แล้วเราทำตัวหน้างอทำหน้างอทำหน้าแบบไหนครับหน้างอหน้าผิดหวังต่อไปอีกหอนำงอ
หนู
หอนำงอ
เหงา
เหงาได้ไหมได้หองอเอาเหงาเหงาหมายถึงอะไรของครับขวัญครับ
เหงาแบบไม่มีเพื่อน
เหงาไม่ใช่เขาเหงาอยู่คนเดียวแฟนไม่มาก็เลยเหงาแบบนี้ไหม
หางหางไม่ด้วย
ต่อไปหอนำยอคำอะไรนะ
หญิงครับยัง
หญิงหอยอหญิงงอหญิงหอนำนอ
หนู
หนูเหนียวได้ไหมหนาวได้ไหมหนาวหอนออาวอหนาวต่อไปหอนำ
หมีห้า
หมีไม่ได้นะมันตัวอมม้าตัวสะกดนะหอนำมอหมีหมูได้ไหมหมูหมาหมาหอมออาหมาต่อไปยอยักษ์ดีเจลง
หยีหยี
ลูกหยี
ลูกแม่กะหยี
อะไร กาอยู่
ไอ
ถัดมาหอนำ ลอ
อาหาร ไหล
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 เหลียว หลงได้ไหม เออ หลงก็ได้ ต่อไปหอนำวอสุดท้าย
หนาว ไหว หนาว
หวิว หอวออิวอ หวิว หอบออานอ หวาน อันนี้ครูมีตัวอย่างคำศัพท์ให้ดู ให้เราถ่ายภาพว่ามันคือคำว่าอะไร โดยที่เป็นนะหอนำนะครับคำนี้คำว่าอะไร
น้ำ น้ำ
ฮะ ก๊อกน้ำเกี่ยวอะไรกับหอนำ
ไหล ไหล ไหล
คำว่าอะไร
ไหลครับ
ใครคิดว่าตัวเองตอบ
น้ำไหล
เอาคำเดียว คำเดียว หอนำ
ไหลครับ
เฉลย
ไหล
หอลอไอ
ไหล
เอาถือไว้ ต่อไปคำที่สอง
เหงื่อ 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 เหงื่อ
ไม่ใช่มือ
ไม่ เหงื่อ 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 เหงื่อ
เอาสะกดคำว่าเหงื่อให้ฟัง
หอเอือ เหงื่อ
หองอเอือ เหนือ เหนือไม้เอก
เหงื่อ
เออ เหงื่อ ถูกต้อง ใครตอบเมื่อกี้
หนู
เออ คำแรกฟาริสนะ ต่อไปคำว่าอะไร
หมี หมี หมี
คำว่าหมี หอนำอะไร
หอนำมอ
เออ หอนำมอ รู้ยังไงว่าคำว่าหมีมันอาจจะเป็นคำว่า ต่อไป ดีเจกับกอข้าว ขวัญข้าวยังไม่ได้นะ
วิ่ง วิ่ง
วิ่งสิครับ ไม่มีครับ เอาหอนำ
หมี หอนออี หมี หมี
ต่อไปก่อนหมี ใครคิดว่ามีคำอื่น
หมีเหมือนกัน
ใครคิดว่ามีคำอื่นอีก
วิ่ง วิ่ง วิ่ง
วิ่งมันไม่เกี่ยว เขาให้เอาคำที่เป็นหอนำ
อ่ะ ไม่
ยอมใช่ไหม เฉลย
หมีแน่นอนเหรอ หมีแน่นอนแหละ
คำว่าหอนออี หนี ต่อไป คำนี้ยาก
โอ้ ฉัน
ฟาริสเก็บกระดาษให้ดู
ฉันไม่มีไอ้ลิ้น มัน
คำว่าอะไรคำนี้ คนที่ไม่มีคะแนนเชียร์รีบตอบเร็ว
ไอ้กิโลเมตร
มันคืออะไรก่อน มันคืออะไร
โรงแรม
ไม่ใช่ ต้องคำที่มีหอนำ หอนำ งอยอนอมยรลว ไม่ใช่ คนที่ไม่ตอบทีรีบตอบจะได้คะแนน
คำว่าโวแหวนแน่เลยอะ
ไม่รู้
งาม
ไม่เกี่ยว งามไม่ใช่ เอาให้ดูใกล้ๆ
บอบา
ใช้หลักการเดาพร้อมกับใช้หลักการที่ถูกต้องก็คือหอนำ แต่ไม่บอกว่าหอนำตัวอะไร
บอบาเบเบ
<laughs> นี่เอาไว้ดูใกล้ๆ
อะไรอ่ะ ครูใบ้หน่อยตัวหลังมันเป็นตัวอะไร
ตัวหลังเป็น อักษรอยู่ใน อักษรต่ำ
รู้
อักษรต่ำที่มันอยู่ล่าง อยู่รวมกับงูอะ
หอยยอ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 
เร็วติ๊กตอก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 
นี่
ไม่ใช่มีอะไร
มันอยู่กับยอยกี้กี้
อ่ะ ลองท่องอักษรต่ำดูสิ งูใหญ่ นอนอยู่ณ ริมวัด มโมลีโลก
อ๋อ ใหญ่ใหญ่ใหญ่หอยอใหญ่ ใหญ่
ยังไม่ถูกแต่ว่าหอนำยอได้
ใช่
แต่ไม่ใช่คำนี้คำนั้นใช้ได้ แต่เกือบถูก ลองนึกดูลองนึกดู อีก10คำนี้ใครตอบถูกไว้คำเดียว10คะแนน9
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
8 7 6 6 5ใบ คำข้างหลังคำหอหีบตัวนี้ สามารถ ลอยในทะเลได้
อ๋อ อะไรลอย
เอามาตั้งนี้ลูกเอามาตั้งนี้ เนวินเอามาตั้งนี้ เนวินเอามาตั้งนี้
ลี่เรือลี่ลอยในทะเลได้ก็
มีเครื่องยนต์ไฟดัง
อ๋อรู้รู้เรือสปีดโบ๊ท
ไม่ใช่
เรือ
ไม่ใช่ครูบอกว่าพยัญชนะตัวหลังมัน เป็นตัวประกอบแต่มีตัวอะไรนำหน้า ตัวอะไรนำหน้าหอหีบ
ไหไหล
อ่ะดูมือครู
ดูมืออ่ะจะเป่าไว้นะ ฮะ ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่
ตึ๊ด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 ติ้งตึ๊ดตึ๊ด
อ๋อรู้แล้ว เ
ตึ๊ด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 ติ้งตึ๊ดตึ๊ด
คืออะไร ว่าแหวนเนาะ
บอกแล้วมันอยู่ในทะเลแล้วมันมีเครื่องมันสามารถ
เรือเรือดำน้
อ่ะเฉลยไม่ใช่เฉลยใบ้ให้สุดๆหลังตัวหอหีบข้อนี้คือรอเรือ
ำลิง
หก
โอ้ย
ห้า โรงแรมมันมีความอะไร
สวย
เฉลยไม่รอแล้ว หอรออูรู้ มันมีสีทองและมันมีความหรูหรา
แหวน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 
อ่ะ คำนี้ ให้ขวัญข้าวตอบคนเดียว
กำไรด้วย
อาจจะไม่ใช่สิ่งที่พูดออกมาก็ได้ ขวัญข้าว หอนำอะไรขวัญข้าว น้ำ หอนำอะไร หอ วอ แอนอ เออเอาไปค่ะคะแนนใครยังไม่มีดี ดีเจข้อนี้ดีเจตอบคนเดียว หอนำ ฮะ อะไรนะ คำว่าหยิบเป็นคำที่ หอ ถูกต้องและก็คำสุดท้ายโอ้ ยากสุดๆ
นั่งไหว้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 
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะที่ทุกคนผู้ใช้ยกมือ ผู้นับหนึ่งสองสามผู้ใช้เรายกมือนะครับ เพราะฉะนั้นเอามือจับไว้ ตอบคำใบ้คำสุดท้ายป.1ใครออกจากที่ หนึ่ง สองป.1ช่วยดูว่าที่ป.3ว่าใครยก ก่อนเวลา หนึ่ง สอง หนึ่งสอง
ไม่รู้
คุณนับหรือยัง
ครูบอก หนึ่งสองสาม
เอาใหม่เอาถือว่า วัน เดือน ปี
หนูเยอะก่อนหนูด้วย
วันเดือนปีไม่ใช่วันเดือนปี หนึ่งสองสาม ไป
พี่ฟาริส ผมเองพี่ก่อนค่ะ
อ่ะ เอามือลงเอามือลงวางโต๊ะ หนึ่งให้ยกมือขวานะครับ หนึ่งในมือขวา
นี่
หนึ่งสอง ยกไม่มี หนึ่งสองสาม อ้าวป่วยและดีเจตอบเรื่อง ดีเจตอบ หอนำอะไร
ไหว้
อ่ะ
ยิงยิงยิง
อ่ะจริงๆไหว้ก็ได้นะหอนำวอนะแต่คำนี้มันคือคำว่า หอยออีงอหญิง อ่ะตอนนี้ให้คะแนนทุกคน ตอบไหม
ไม่ตอบ
นะครับเพราะฉะนั้นทวนอีกหนึ่งครั้ง
ได้คะแนนทุกคน
หอยออีงอหญิงหอยออีบอหยิบนะครับหอวอแอนอแหวนหอรออูรู้เป็นคำที่ทุกคนคิดไม่ออกคำว่าหอมออีหมีหอนำมอและคำว่าหอนอเอาหอนออีหนีนี่คือคำที่มีอักษรที่มีหอนำนะครับทุกคนจำและนำไปเขียน ไอ้ตัวอย่างคุณหมอให้ทุกคนเขียนหอนำมอนึกออกนึกไม่ได้ก็ไล่มาตามที่ครูสอนไปอ่ะต่อไปคำในหนึ่งคำที่เราใช้กันผิดบ่อยๆอนำอนำยอให้ออกเสียงอะไร
อย
อยให้ออกเสียง
อนำยอ
เออนั่นแหละ อ่านว่าอะไรเนี่ย
ยายูยางยา
เอาออกเสียงว่าอาญาไหมอาญาไหมไม่ใช่นะครับคำที่มีอนำยอจะมีประกอบด้วยคำทั้งสี่คำนะครับอันนี้มันเปลี่ยนไม่ได้เป็นคำที่ตายตัวนะครับคำสี่คำนี้ เราใช้อนำยออยออกเสียงอะไรออกเสียงอยอาหยาหยาเอกยาเพราะฉะนั้นอยออกเสียงยาอยอายายาไม่เอกยาอยอูยูยูไม่เอกยูอยอางอยางยาไม่เอกยาอยอากอยายายูยายาปริ
ยา
สะกดอย
ยาไม่เอก
สะกดคำว่ายูอสะกดอยออูยูยูไม่เอกยูขอเก้าอยอางอยางยังไม่เอกยางอยอางอยางยังไม่เอกยางนี่เจยางอยอากอยาเพราะฉะนั้นทวนอนำยอมีสี่คำมีคำว่ายาทวนกันยาอ่ะและต่อไปที่เราจะเรียนวันนี้ก็คืออักษรสูงนำต่ำเดียวคำนี้เหมือนกับเอามาผสมกันนะครับอันนี้อ่านว่าอะไรสะอะไรสนุกพอมาแยกตัวสะกดก็เท่ากับสออะสะขอนออุกอนุกะอะไรครับกะอะไรแล้วก็คะจำไว้สูงนำต่ำเดียวอักษรสูงนำอักษรต่ำเดียวนะครับอา สูงอย่างนั้นนะ ผีฝากถุงข้าวสาร สอนำ ต่ำ งูใหญ่นอนอยู่ สอนำ นำนอคือสนุก ยกตัวอย่าง ขอนำยอ ข้าวสาร ผีฝากถุงข้าวสาร นอนอยู่นะ นอนอยู่นะ ขอนำยอ ขอนำยอนี่ก็เอามาแยกคำ กอข้าวว่าอะไร สะ หอนอ สะ หอนออุกอ สะอุ มีไหมสะกุ สะอะไรครับ หนึ่งนะ สะนุก ขยับ ขยะ ทีนี้คุณได้งาน เดี๋ยวชื่อไว้ในสมองเลย อ่ะ ทีนี้คุณมีใบงานอักษรนำให้เราทำ ฝอนอแอมอ
แหนม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อ่ะ คำที่หนึ่ง หอนอแอมอ แหนม คำที่สอง หอนอเอียวอ เหนียว คำที่สาม หอยออาหยา หยาไม้โท หญ้า คำที่สี่ หอมอไอ ไหม หองอแอนอ แหงน หองอแอนอ แหงน อ่ะ คุณจะอธิบายไว้ว่า คำว่าแหงนหมายถึงอะไร แหงน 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 ไม่ใช่ แหงนหมายถึง เงยหน้าขึ้นไปดูด้านบน แหงนขึ้นไปดูด้านบน ต่อไปคำว่าไหว้ แล้วก็หอรอเอือ เหลือ หอรอเอียยอ เหรียญ แหย่ หอยอแหย่ คำว่าแหย่หมายถึงอะไร แหย่ก็ไม่รู้ ขอมอเอา เหมา ข้อที่หนึ่ง คุณย่าใส่เสื้อผ้า อะไรสีแดง จุดๆๆ คุณย่าใส่เสื้อผ้า คำว่าอะไร
ย่า ใส่เสื้อผ้า
ใส่เสื้อผ้าอะไร
ใส่เสื้อผ้า
ไม่ใช่ไหม
เหลือสีแดง
ใช่ไหม ไม่ใช่ คุณย่าใส่เสื้อผ้าอะไร ผ้าอะไร ผ้าไหมครับ เอาเขียน ผ้าไหม ผ้าไหม ข้อที่หนึ่งเขียน ไปทีละข้อเลย คุณย่าใส่เสื้อผ้าไหม สีแดง ผ้าไหม ผ้าไหมคือผ้าที่มาจาก เขาเอาตัวหนอนมาถัก รู้จักหนอนมอนไหม ตัวขาวๆ ที่เขาเลี้ยงกันเป็นหนอนไหม ที่มันชักใยออกมาแล้วก็เอาใยมาถัก ถักเป็นเสื้อ เขาเรียกว่าเสื้อผ้าไหม เป็นลายไทย เวลาครูใส่วันพฤหัสนะ มันเป็นลายๆ เขาเรียกผ้าไหมนั่นแหละ
แล้วทำไมเขาทำจาก
เขาทำจากตัวหนอนที่เขาเลี้ยง หนอนที่เขาเลี้ยงไว้ที่ใบ กินใบไหม ใบหม่อนน่ะ
อ๋อ ที่มัน
ใบหม่อนที่เป็นสีเขียวๆ แล้วก็ไปตั้ง แล้วก็จะเอาหนอนใส่ลงไปแล้วหนอนมันจะกินใบไม้นั้นน่ะ พอกินปุ๊บมันจะคายใยออกมามันจะขี้ออกมาแล้วก็มาใยนั้นมาถักพอมาเป็นก้อนปุ๊บก็มาถักเป็นเสื้อเขาเรียกว่าผ้าไหม มาจากตัว หนอนกินใบหม่อนต่อไปข้อที่สอง
ลุงมี
ลุงมีจุดจุดจุดเรือไปเที่ยวเกาะล้าน ลุงมีอะไร
ลุงมี
ลุงมีอะไร
เหมา
ลุงมีอะไร
เหมาเรือ
ลุงมีเหมาเรือไปเที่ยวเกาะล้านหอมอเอา เหมา เจอยังว่าเหมา ลุงมีเหมา เหมา ลุงมีเหมา เดี๋ยวรอแป๊บนึง ไปเลยเดี๋ยวขอดีเจเขียนก่อน
เขาชอบช่วยคน เขาชอบช่วยจุดจุดจุดคน ยากจนยากจน
อ่ะข้อที่สาม เขาชอบช่วย ช่วยอะไร
คนยากจน
ช่วยอะไรช่วยอะไร
คนยากเหลือ
เขาชอบช่วยเหลือหอรอเรือเหลือ เขาชอบช่วยเหลือ นะครับ เขาชอบช่วยเหลือ เขาชอบช่วยเหลือ หอรอเรือหอ รอเรือเหลือ หอนำหล่อหอรอเรือเหลือ เสร็จไหมดีเจเหมือนกัน ต่อไป ก้องอะไรดี น้องร้อง น้องจนร้องไห้ก้อง ไปทำอะไรน้อง ไปแย่น้องหอยอแอแย่แย่ไม่เอกแย่ ก้องไปแย่ ครับ ก้องไปแย่น้อง ก้องไปแย่หรือไปแกล้ง ต่อไป ต้นอะไรดี
ต้นหญ้า
ต้นอะไร ต้นหญ้าในป่ามีสีเขียว ต้นหญ้าหอยอหอนำยอ ต้นหญ้าหอนำยอ ต้นหญ้า เขียนดีเจต้นหญ้า หอนำยอ ต้นหญ้าในป่ามีสีเขียว ข้อถัดไป ฉันอะไรครับ คอ คอดูดาว ฉัน ฉันอะไรคอ นี่ครูบอกแล้วเมื่อกี้ที่เงยหน้าคืออะไร แหงน หองอแอนอแหงนคอ ฉันแหงน หองอแอนอแหงน เดี๋ยวฉันแหงนนี่ หอนำอะไร แหงน หอนำงอ ฉันแหงนคอ หองอแอนอแหงน ฉันแหงนคอ ได้ไหม เห็นไหม ไอดากินไก่ย่างกับข้าวอะไร ไก่ย่าง ไก่ย่างกินกับข้าว ข้าวเขียว ข้าวเหนียว ข้าวเขียวคือข้าวยาเรา ข้าวยายเรา ข้าวเหนียวครับ ไอดากินไก่ย่างกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวยายเขียว ป้าเขียว
แก้ว แก้ว แก้วแย่ ข้าวผัด แก้วแย่
ต่อไป ข้อที่ 8 ใช่ไหม แก้วอะไรคุณครู แก้วไหว้คุณครู ไหว้อยู่ข้างบนเลยครับ แก้วไหว้ หอนำงอ แก้วไหว้ ต่อไปข้อที่ 9 แคทอยากกินข้าวผัดอะไร
ข้าวผัด
หอนอแอมอ แหนม แก้วอยากกินข้าวผัดแหนม อยู่ซ้ายมือบนสุด หอนอ หอนำมอ หอนอแอมอ แก้วอยากกินข้าวผัดแหนม
วันนี้ผมมีตังค์ที่ ผมก็เลย วันนี้ผมไม่ซื้อ
ที่ก้มเก็บอะไร หอรอเอียยอ เหรียญ ที่ก้มเก็บเหรียญ ได้ยินเสียงโยโย่คนเดียว ป.1 โดยที่คนอื่นนั่งเงียบ แล้วก็เราออกจากที่งานอยู่ไหน ไปเอามา
ระบายสีไม่กัน
ป.1 พูดตามครู รอเอือ คอเอือ นอเอือ สอเอือ สอเอือ มอเอือ บอเอือ วอเอือ กอเอือ อเอือ ปอเอือ พอเอือ ยอเอือ ขอเอือ ทอเอือ
วอแหวน
อ่ะ เอาใบงานนี้มันไม่มีใบที่เขียนเป็นรูปนะ อ่ะ เสร็จยัง เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อเรียบร้อย ทั้งสองหน้า ตรวจดูให้ดีว่าเราเขียนชื่อทั้งสองหน้าหรือยัง ฉันขี่อะไร อยู่ในทะเล ฉันขี่รอเรือ
เรือ
ฉันเก็บมะขอเอือ ฉันเก็บมะเขือ ประมาณนี้ เดี๋ยวกูจะเอาไปงานถัดไปให้ เพราะนั้น เขียนชื่อ อย่าลืมเขียนนามสกุล ครูเขียนให้แล้วที่สมุดบันทึกความดี ทุกคนต้องเขียนให้ครบ เอาสมุดบันทึกความดีขึ้นมาดูที่หน้า ชื่อ นามสกุล เลขที่ อานนท์เขียนเร็วๆครับ เร็วครับ อานนท์ยังไม่เสร็จ เร็วๆ ชื่อ เด็กชาย ก็นามสกุล และอย่าลืมเขียนเลขที่ ใครเขียนไม่ครบจะไม่มีคะแนน
เอ้า เสร็จกันหมดแล้วเหรอ เสร็จแล้ว
ได้หรือยัง คนที่เหลือมาเร็ว
ผมกำลังระบายสีอยู่ครับ
แคทอยากกินข้าวผัดแหนมครับ แคทอยากกินข้าว ใครเสร็จแล้วลงสี 15 คะแนนเข้าแฟ้ม นะ
พี่โดนหนาม
โดนแหนม
โดนแหนม
ครูว่าโดนอะไรจิ้ม โดนแหนม ข้อสุดท้าย พี่ก้มเก็บเหรียญ พี่ก้มเก็บเหรียญ ลงสีให้สวยงาม 20 คะแนนเข้าแฟ้ม ใช้สีด้วยความเรียบร้อย ไม่ส่งเสียงดังและก็ไม่ลุกไปที่สมุด
ครูกี้ครับ กินข้าวตอนไหนอะ
11 โมง 30 นาที เหลืออีก 15 นาที เพราะฉะนั้นมีเวลา 15 นาที อย่าทำเป็นเล่น อยู่เร็วๆ
พี่ครั
ไม่เลย เดือนหน้า ง่ายๆ สบายๆ สไตล์
สไตล์
สไตล์อา
มันมีเสียงสั่น
จำได้ไหม
ครูทักมาว่าจะร้องเพลงด้วย ร้องเพลงนี้ด้วย
เอาเร็ว น้องสีไม่คุยอยู่ครับ สีมีของส่วนตัวตัวเอง
พี่ ช่องครูชื่ออะไรอะครู ในยูทูบ ครูได้ลงมายัง
ทักมาแล้วเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้
ครูไม่มีเฟซครูหรอกพี่
ครูเคยส่งไปให้ดูแล้ว
พี่ส่งให้หนู ไม่มีเฟซมาก
ครูไม่เล่นเฟซ
พี่ แต่ครูเคย ไม่รู้ เคยถ่ายเล่นไปแล้วครูก็ลงอันนั้นเลย ลงที่อันนั้น
ที่อะไร
พี่ แต่ผมไม่รู้เป็นเพื่อนกับแฟน ผมไม่มีเฟซครูแต่
ให้เวลา 10 นาที เดี๋ยวจะมาตอบคำถาม
ผมไม่มีเฟซครูแต่โอเค นี่ไม่ใช่ที่ของเราค่ะ ไปมีเสียงกัน แต่ผมไม่เข้ากลุ่มไปนะ ผมมีปัญหา ระบายสีส้ม อุ้ยแล้ว